เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ เริ่มแล้วครับตรุษจีนที่เชียงใหม่ ก็ไชน่าทาวน์ตรงนี้ก็เป็นไชน่าทาวน์นะครับ ตลาดวโรรสระหว่างตลาด ตอกซอกโจ๊กก็มีเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป และก็มีการจำหน่ายอาหารสองฝากถนนมีประดับประดาสวยงามปิดถนนครับช่วงนี้รถก็เดินทางอื่นนะ เว้นตรงนี้จัดสวยงาม ให้คนมาเดินกันทั้งกลางคืนกลางวันสวยงามจริงๆ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า สำนักข่าวเก้าล้านวิว มารายงานข่าว ที่ไชน่าทาวน์เชียงใหม่งานเทศกาลตรุษจีนเชียงใหม่ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการแห่ขบวนสิงโตแห่ขบวน มังกรมังกรทองใหญ่เลยนะครับจากข่วงประตูท่าแพมาที่ ตลาดวโรรสหรือไชน่าทาวน์ซึ่ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็นำคณะมานะครับพร้อมกับ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่มาถึงจุด ที่มีพิธีการแสดงหรือจุดเปิดงาน ก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านชัชวาลปัญญาเป็นผู้กล่าวรายงาน จากนั้น รองนายก ไม่ใช่นะรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านสุนทรยามสิริกล่าวรายงาน ท่านชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวเปิดงานก็มีกงสุล จีน และมีนายกสมาคม นักธุรกิจไทยจีน มาร่วมเป็นเกียรติในงานนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ ที่ลืมไม่ได้ก็คือนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ นางวิรดา มีคนเดินผ่านกล้องเยอะแยะ วิยดานาราดิศรนะครับนายก เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่เข้ามาร่วมเป็นเกียรติในงานนี้ด้วยสวมชุดสีแดงนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับ เชิญครับ สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ ด้านหน้าของตลาดวโรรสนะครับ จะมีซุ้ม ซุ้มอยู่ ต้อนรับอยู่ตรงนี้นักท่องเที่ยวนะครับ จากนั้นชาวคณะเมื่อเปิดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเคารพศาลเจ้าปุงเถากงเชียงใหม่ ท่านนายกสมาคม อ่าไม่ใช่นะประธานมูลนิธิศาลเจ้าปุงเถากงก็ได้ เขาสงสัย ก็ได้ทำคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ไปไหว้เพื่อขอพรเนื่องในโอกาสตรุษจีนนะครับที่ศาลเจ้าปงเถากงแล้วท่านก็กล่าวอวยพร แล้วเชิญชวน ชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วประเทศมาร่วมงานฉลองวันที่หนึ่ง เดือนหน้านี้ครับถึงรู้สึกจะถึงวันที่แปดนะเดี๋ยวลองรับฟังท่าน กล่าวเชิญชวนนะครับขอบคุณครับ
ครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว 大家好，欢迎大家来到清迈的新春庆典活动的现场。现在。
向大家带领的全体起立默哀致敬邀请。
副市长、泰国旅游局清迈办事处、清迈泰国社团各位理事长、清迈市政府各科室领导。
尊敬的清迈府副府尹查才万先生，尊敬的清迈市副市长宋通先生，泰国国家旅游局清迈分局局长代表瓦拉玉先生，尊敬的清迈中华商会主席陈方森先生，女士们、先生们，亲爱的朋友们，大家过年好！一元复始，万象更新。今天是中国农历丙午马年正月初一，是中华民族最隆重、最喜庆的传统节日春节。在这辞旧辞旧迎新的美好时刻，很高兴与各位新老朋友再次相聚在清迈唐人街。我仅代表中国驻清。
นายกสมาคมประธานชมรม และมูลนิธิชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดเชียงใหม่ คณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงใหม่ สิริรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนบริเวณไชน่าทาวน์เชียงใหม่ในวันนี้ เทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลที่สำคัญของจีน เทศบาลนครเชียงใหม่จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมเทศกาลตรุษจีน บริเวณไชน่าทาวน์เชียงใหม่ขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นผลักดันส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัส กับวัฒนธรรมของประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน โดยได้กำหนดจัดกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนบริเวณไชน่าทาวน์เชียงใหม่ขึ้น ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมไทยเชื้อสายจีน และแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ท่าน กงสุลใหญ่ แห่งสาธารณรัฐ ประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรอง นายกเทศมนตรีจังหวัดเชียงใหม่ นครเชียงใหม่ ผู้อำนวยการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ ท่านนายกสมาคมนักธุรกิจไทยจีน ประจำจังหวัดเชียงใหม่ นายกสมาคมประธานชมรม และประธาน มูลนิธิ ไทยเชื้อสายจีนจังหวัดเชียงใหม่ คณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงใหม่ พนักงานเทศบาลทุกท่าน ผู้แทนจาก ทุกส่วนราชการภาคเอกชน พี่น้องชาวเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวนะครับทั่วประเทศที่มา ชุมนุมณที่นี้นะครับและสื่อมวลชนทุกแขนงทุกสื่อ ผมนายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ มาแทนผู้ว่านะครับท่านรัตพลนราดีศรท่านติดภารกิจสำคัญจริงๆความจริงท่านจะมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับ ก็ยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน เทศกาลตรุษจีน บริเวณไชน่าทาวน์ ของเทศบาลนครเชียงใหม่ในวันนี้ อย่างที่หลายท่านได้กล่าวนะครับพวกเราทราบดีว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้น มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน นะครับเข้ามาประกอบธุรกิจและตั้งถิ่นฐาน อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากโดยเฉพาะ ที่ ตรอกเล่าโจ้ ถนนช้างม้อยและถนนวิเชียนนท์นะครับซึ่ง เป็นย่านที่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวจีนและชาวต่างประเทศรู้จัก กันในนามของไชน่าทาวน์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ ย่านธุรกิจของคนไทยเชื้อสายจีน ให้ขึ้นชื่อ นะครับและเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ของคนจีน นะครับ ที่มาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ให้อนุชนรุ่นหลัง รักและหวงแหนใน วัฒนธรรมประเพณีนะครับให้คงอยู่สืบไป นะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกหน่วยงาน นะครับโดยเฉพาะเทศบาลนครเชียงใหม่ แล้วก็ สมาคมสมาคมชมรมมูลนิธิ ตลอดจนถึงชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่านนะครับที่ ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้นะครับก็หวังว่าการจัดงานในวันนี้นั้นจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่พวกเราตั้งความหวังไว้ทุกประการนะครับ ก็ในปีใหม่นี้ ตรุษจีนปีนี้นะครับเป็นปีม้าทอง นะครับก็คิดว่าทุกท่านนั้น คงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความเข้มแข็งมีจิตใจที่ลุกรบนะครับที่จะเผชิญกับ ปัญหาหลายๆเรื่อง นะครับที่เกิดขึ้นมานะครับ และก็ผ่านไปด้วยดี ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับ ที่พวกเราเคารพนับถือตลอดจนถึงเดชะบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี บุญบารมีของ ครูบาศรีวิชัยเจ้า องค์พระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์นะครับจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนามีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งมีครอบครัวที่อบอุ่น นะครับ ปรารถนาสิ่งใดในปีนี้ขอให้ท่านสำเร็จผล ดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดเทศกาลตรุษจีน บริเวณไชน่าทาวน์ เชียงใหม่ณบัดนี้ ซินจียั่วอี ชินนี่หัวฉันเสียขอทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่าน
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว จะขออนุญาตนำพาทุกๆท่านก้าวเข้าสู่พิธีเปิดงานเทศกาลตรุษจีนไชน่าทาวน์นครเชียงใหม่ เราจะร่วมนับเขาดาวไปพร้อมๆกันค่ะ
女士们、先生们，现在我们准备了，现在开心的尽情击鼓开幕仪式。
เราจะร่วมนับเขาดาวเริ่มที่ ห้า สี่ สาม สอง
二
หนึ่ง
一。
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดเทศกาลตรุษจีนไชน่าทาวน์นครเชียงใหม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
请大家的鼓掌！现在欢迎大家来到的清迈的庆祝新年活动的现场。
และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญสื่อมวลชนได้บันทึกภาพความประทับใจไปพร้อมๆกันด้านบนเวทีนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
呃，现在呃，这是的拍照的电视，你什么？这是有请点。
ค่ะขอบคุณทางด้านของคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะขอขอบพระคุณค่ะในลำดับต่อไป
ประธานศาลเจ้าปุงเทากงเชียงใหม่ได้กล่าวอวยพรกับชาวจีนและชาวไทยชาวเชียงใหม่
ครับผมในนามประธานมูลนิธิส่งเสริมปรุงเท่ากงเชียงใหม่นะก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับในวันตรุษจีนชิวอีกในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมความปรารถนามีอายุยืนยาวนะครับขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปสมดังหมายทุกประการด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอให้ท่านรับเช่นกันนะคะ
วันที่แปดนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมงานมหกรรมงิ้วนะครับ ที่จะจัดขึ้นใน มูลนิธิส่งเสริมปรุงเท่ากงที่นี่นะครับมี ตั้งแต่วันที่หนึ่ง มีนาถึงแปดมีนานะครับขอท่านท่านใดก็ ขอมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับครับ
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สี่ แปด